นักข่าวพลเมืองในวันนี้เป็นเรื่องราวของนักเรียนโรงเรียน Roong Aroon นะคะ ซึ่งเดินทางไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ เพื่อเรียนรู้การอยู่ร่วมกันของชุมชนกับภูเขาหินปูน บริเวณกลุ่มเขาเหล่าใหญ่ผาจันไดนะคะ ส่วนหนึ่งของภูเขากลุ่มนี้เคยถูกสัมปทานทำเหมืองหินและถูกนิยามว่าเป็นบริเวณภูเขาและป่าเสื่อมโทรมค่ะ ขณะที่ชาวชุมชนนั้นเรียกว่าภูเขาเงินล้าน ติดตามที่มาของคำคำนี้ในรายงานนักข่าวพลเมืองค่ะ
เพลินแสนเพลินเมื่อยามได้ไป โรงเรียนผาชนโชคชัย อยู่ในดินแดนป่าเขา
นี่คือเสียงเพลงของแม่คำสายอนุเวศ จากบ้านผาซ่อนและบ้านโชคชัย ตำบลดงมะไฟ จังหวัดหนองบัวลำภู ที่ทำให้เรารู้สึกถึงความรักและความหวงแหนในภูผาซ่อน เขาหินปูนลูกหนึ่งในกลุ่มเขาที่ตั้งตระหง่าโอบล้อมชุมชนนี้อยู่ครับ
เขาลูกนี้เนาะ ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าผาลวกในนามอีกก็ว่าเขาเงินล้าน เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารการกิน โดยเฉพาะหน่อไม้นี่นะ ปีหนึ่งหนึ่งครอบครัวหนึ่งนะต้องได้กินอย่างน้อยต้อง ครอบครัวละหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลต่อปี ไข่มดแดงนี่เขาก็มาแย่ช่วงฤดูประมาณสักเดือนกุมภา แถวๆนี้มีหมดเลยมีหมดเต็มไปหมด รวมแล้วสรุปที่ที่หามาได้ก็ประมาณสัก ปีละไม่ต่ำกว่ายี่สิบหกล้าน รวมทั้งสี่จุดที่ที่หากินอยู่แถวนี้นะ
ภูผาซ่อนยังทำหน้าที่เป็นตู้ยาสามัญประจำบ้านของชุมชน เพราะแค่เราเดินป่าเพียงครั้งเดียวก็พบสมุนไพรที่เก็บติดมือมาได้กว่า สองร้อย ชนิด โดยคนในชุมชนจะนำมารักษาโรคได้หลายวิธีตามสรรพคุณของสมุนไพรแต่ละชนิด
อันนี้คือต้นหนอนตายซากเขาเรียกว่าคนเฒ่าคนแก่เขา บอกกันว่าเป็นยาแก้โรคมะเร็ง ได้
นอกจากนี้เรายังพบถ้ำที่เป็นแหล่งอาศัยของค้างคาว ซึ่งชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์จากมูลค้างคาวเป็นปุ๋ยในไร่นาของพวกเขา
โอ้ดีได้ดีมีแต่ของแท้เลยนี่
ในที่เดียวกันนั้นยังมีภาพเขียนสีประวัติศาสตร์ที่อายุมากกว่า สองพัน ปี เป็นแหล่งโบราณคดีที่ขึ้นทะเบียนเพื่อการอนุรักษ์ของกรมศิลปากร
คือเขาลูกนี้เนี่ย คนจนก็อยู่ได้คนรวยก็อยู่ได้คนไม่มีตังค์ก็อาศัยหากินกับเขาลูกนี้แหละ ไปเรื่อยๆถ้าเผื่อมันมันยังอยู่เนี่ย มันก็จะได้กินไปนานอาหารการกินของคนอีสานเนี่ย
เขาหินปูนหรือเขาเงินล้านแห่งนี้จึงเป็นเสมือนลมหายใจของชาวบ้านมานาน ก่อนจะกลายเป็นเป้าหมายในการใช้ประโยชน์จากคนภายนอก นักข่าวพลเมือง โรงเรียน Roong Aroon รายงาน